สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พาไปเที่ยวที่ปางอุ๋งกันครับ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เช้าตรู่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นครับ เราเดินทางกันไปที่ปางอุ๋ง เพื่อรอที่จะล่องแพไม้ไผ่กันนะครับ ก่อนล่องแพถ่ายรูปกันสักนิดนึง สนุกสนานกันสักนิดหน่อย นั่งรอไป บรรยากาศการล่องแพครับ เราก็นั่งชม นั่งรอคิวกันไป ชมวิวไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เป็นไอหมอกเหนือผืนน้ำครับ สวยใช่ไหมล่ะ วิวดีสุดๆครับ ระหว่างรอก็ถ่ายรูปกันไป เพลินดีนะครับ เพลินไปกับการชมคนอื่นล่องแพนี่แหละครับ <laughs> เมื่อไหร่จะถึงคิวเราสักทีนะ และแล้วก็มาถึงคิวการล่องแพของพวกเราแล้ว ค่อยๆเดินนะ Let's go ถึงเวลาล่องแพแล้วครับ น้ำวันนั้นก็เย็นดีนะ สายน้ำและไอหมอกครับตรงนี้ เห็นไอหมอกได้ชัดเจนมากขึ้น สนุกสนานกับการล่องแพครับ จัดไป ความสุขใกล้ๆตัว ความสุขกับการล่องแพนะครับผม <laughs> ท่าอะไรของคุณเนี่ย <laughs> มีความสุขจริงๆนะ นอกจากนั้นก็ยังฟินๆกับสายน้ำครับผม สนุกจังเลย สนุกจริง บรรยากาศสองข้างทางของการล่องแพก็สวยงามดีนะครับ วิวตรงนี้เป็นวิวป่าสนครับ มองป่าสนไปเรื่อยๆ แล้วก็ฟังเสียงสายน้ำครับ สโลไลฟ์สุดๆ อยากหยุดเวลาอยู่ตรงนี้นานๆครับผม แล้วก็เมื่อเราเจอเพื่อนร่วมทริปครับ ทางนู้นเขาก็ยืนล่องแพกันเลยครับ สุดจัดจริงๆ การทรงตัวถือว่าดีมากครับผม ซูมมาให้ดูอีกสักนิดนึงซิว่าพวกเขาเป็นยังไงกันบ้าง สนุกสนานกันสุดๆเลยครับผม แล้วก็เมื่อถึงเวลาของเป็ดน้อย2ตัวนี้ออกเดินทาง พร้อมที่จะไปล่องแพแล้ว ไปกัน ทางนี้ก็จะรอชมภาพอยู่นะ เจ้าเป็ดน้อย <laughs> แล้วเจอกันนะ แล้วก็มาถึงของช่วงการทำ MV
โยกซ้าย โยกขวา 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 เดินเซ เดินเซ เดินเซดิครับ เดินเซ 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 เดินเซดิครับ เดินเซ
เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าองค์เธอเข้ามาตกหัวใจ มาตกให้ฉันองค์ฉันมางึกทั้งหัวใจ
สนุกกันพอแล้ว โอกาสหน้าพบกันใหม่ละกันครับ สวัสดีครับ